สวัสดีครับ ช่างหนุ่มโมดิฟายครับ มาดูวันงานแต่งน้องสาวครับ หมอเก๋นะครับ
สมบูรณ์ค่ะเลยค่ะ
เจ้าบ่าวมาจากสารคามนะครับ
มือนี่
โอ้ยว่าสิมา
โบ๊ทครับ <laughs>
สั่งมาซ่อนสวนแบบนี้สะดอกว่ามาสอนมาสอนแบบนี้มา
เอ้ ยเรียนไหนยังเนี่ย
ใช้บากถนนสะดอกว่า
มาเอาบักมี่ก็เอาบักขนุน
ถ่ายวิดีโอไปเลย
เออก็ว่าจังซั่นล่ะ
แต่รู้สิบอกบักมี่ก็บักขนุนตานนี่ใหญ่ใหญ่เด้
ถ้าเห็นว่ามันแย่หลายคนอยากมายาม
เอาไปทำพัน
เออเดี๋ยวไปทำท่านจะละ
โอเคถ้าจะเอาไปทำพันก็ผ่านตาได้เลยเจ้าบ่าวอยู่ไสล่ะ
<laughs>
เอ้าด้านนี่ยังเนี่ยนี่เพิ่นว่า
อันนี้ก็คือสิเป็นเงินนี่ล่ะประตูเงินว่าซั่นนะคะเนาะเจ้าบ่าวบ่เจ้าบ่าวรอแท้เจ้าสาวโอ้โหมารับเจ้าบ่าวให้แน่
เอ อ อัน เจ้าสาวเนี่ยสิแบกเจ้าบ่าวไหวบ่ก่อนเลย
ก็เป็นอย่างค่ะ เจ้าสาวฟิตร่างกายมาพร้อมแล้ว
เจ้ อ๋อ
อยากทดสอบเจ้าบ่าวแน่ว่าฟิตบ่ ถ้าฟิตบ่พอก็บ่ให้เข้าได้ประตูเนี่ย
เจ้โอ้
เอ้ามาดูไกลเลยพอเจ้าบ่าวไหม
ก็สิยึดพื้นดิ
ฮะ
สิยึด
มาดูไกลเสีย
คิดว่าคิดขึ้นมาดิ
อยากมาให้เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ประตูแรกเป็นประตูเงิน
เจ้าบ่าวสมบูรณ์กันละ
ขออนุญาตหยุดหน่อยนะ
<laughs> เจ้าบ่าวสมบูรณ์สมบูรณ์
เสียงหยุดหน่อย มันจะไม่ได้ยินเสียงเจ้าบ่าว ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงรถเครื่องเสียงหยุดก่อนค่ะโอเคไทยได้ยินเสียงดิฉันคนเดียวก็พอนะคะประตูแรกนะคะขออนุญาตทดสอบสมรรถภาพทางเสียงของเจ้าบ่าวหน่อยว่าตอนกลางคืนเนี่ยจะคางดีไหม นะคะ
อ้าวเฮ้
อยากฟังไหมคะอยากฟังเสียงคางเจ้าบ่าวไหมคะ โอ้ยเอาไหม เอาแบบเห็นมันมีบันทึกได้ไหมอยากฟัง